มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาลัยเขต อุดรธานี บรรยากาศในรถครับก่อนจะลง ก่อนจะถึงสนามนี่เลี้ยวเข้ามาละ
ก็สุดหน้าอะไร ลุงใช่ไหม
แฟน บอลอุดรธานีครับ
นานนะเราจะได้ผ่านเข้ารอบ
อันนี้สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ วิทยาลัยเขตอุดรธานี บีจี แหม แหลมเลยคันนี้ ลงเลย ว้าว เรามาถึงสนามอะไรวะมหาวิทยาลัยการกีฬานะ วิทยาลัยเขตอุดรธานีครับอันนี้ถึงแล้วนะครับโอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราได้อัศจรรย์ VIP ใช่ไหมไม่ VIP มากเลยว่ะเราได้ VIP มากเลยเดี๋ยวพาไปครับโอเค
ผ่านเข้ารอบแน่นอนนะครับวันนี้32ทีมแน่นอน
แล้วถ้า
สกอร์สูงแน่นอนเหมือนกัน
ครับพี่คุณพีรพงศ์
ไม่พลาดไม่พลาดครับเรา มองไปถึงแชมป์ครับ
แน่นอน
เรามองไปข้ามช็อต
โอเคเดี๋ยวเราไปชมกัน
ครับต่างกัน2 ลูก
ส้มตำปลาปลายาปอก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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  โอ้โหพี่แต่คนเรียกอย่างกัน ส่วนนี้เจอแล้ววันนี้กี่สกอร์เท่าไหร่
โอ้ วันนี้เหรอ
ผมได้เลยคุณจะบอก 3-0 ดีกว่า
3-0
อีกแล้วเหรอ โอเค เนี่ยครับนี่ก่อนเข้า เอาเจ๊มาด้วยเหรอ วันนี้ว่าผลจะเป็นไงครับ
วันนี้เหรอน่าสกอร์น่าอยู่ประมาณสัก เอาสัก 2-0 ก็พอ
อ๋อโอเค
เอาบ่อๆเนาะ
นะปฏิบัตินอมนะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับครับ
สวัสดีครับน้องกุ้ง เป็นคนถือเสบียงแล้วเหรอ
ครับผมมารอตั้งแต่เมื่อวานเลยพี่
จริงเหรอโอ้โหแน่นอน มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอันนี้คือภาพบรรยากาศในสนามนะ อันนี้ก็คือฝั่งของเรา VIP โอ้โห มุมนี้เห็นชัดกว่ามุมกินนี่ครับ โหแน่นอนมากเลยกองเชียร์
สามีเจ๊ฟอนขอมาเจ๊น้องเจ๊น้องค่ะเจ๊น้องขอนแก่นยูไนเต็ดนะผู้นำเชียร์ขอนแก่นยูไนเต็ด
ว้าว ครับกินนี้หวัดดีแล้วใช่กินนี้ยังบอกเลยยินดีด้วยนะครับ
วันนี้มา take care
แน่นอนจริง เก็บบรรยากาศแค่นี้พอครับ ถ่ายไม่รู้เรื่องอยู่ด้านโน้นครับเป็นมุมที่ดีที่สุดของสนามที่เขาให้ ว้าวยอด ตัวสำรองบอมแล้ว หมดครึ่งแรกแล้วนะครับโอเค นี่ครับ คุณชายอดิวัฒน์
อธิวิทย์
อดิวิทย์อเล็กนะเนี่ยอเล็กนะเนี่ยไม่ใช่อเล็กโฟกุสันนะอเล็กซิงเปล่า
ยิน ดีต้อนรับกระต่ายแสบครับกระต่ายแสบ เห็นไหมกระต่ายกระต่าย
แหมนี่โอเค
กระต่ายนะครับเลยกระต่าย
ผมลืมเอาเสื้อมาให้เลย
โอ้ ขายาวเกิน
ยิงเข้าไปแล้วครับสวยสวยมาก
มาปั่นโกโก้เลย สวยมากครับสวยมาก
ยังสวยอ่ะ จะถ่ายไม่ทันหรอก
ขอดูVR ได้ไหมครับ น้องบัวพิยาครับ
ปีนี้ก็เจอครับ
ไม่เจอบอลช้างเอเมครับไม่เจอแน่ๆนะครับ
โอ้ยหนองบัวเข้าไปแล้วเลยนะเมื่อวาน
เข้าแล้วครับเมื่อวานนี้ชนะเชียงใหม่
จับฉลากเจอกัน
จับฉลากเจอกันแน่ๆครับผม
โอเค ครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับอันนี้อเล็กนะครับแฟนหนองบัว หนองบัวก็เชียร์อุดรก็ใช่
บีจีก็เชียร์
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับว้าว
วันนั้นไปอยู่หน้าตู้เราต่อตู้อยู่เลย
ป๋า ดูเดี๋ยวมองดูไม่รู้เรื่องเลย นี่ แน่นอนจริงเลยเชียร์สองทีมเลยนะสัปดาห์นี้ ชนแน่ ตอนนี้1-0แล้ว
ครับ
มาขาดอีก1ลูก2ลูกมันถึงจะ3ลูก
เออ ผิดครับผิดผมบอกสามลูกแล้ว
<laughs> ยังไงก็ ชนะเป็นพอวิน ชนะ
ก็พอ
อันนี้คือภาพบรรยากาศครับ โอ้โห โหโหโห โห อันนี้จากแฟนบอลจากขอนแก่นยูครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอนแก่นยู
เชียร์บีจีขอนแก่นครับบีจี
ได้ครับ
ใช่
ได้ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ขอนแก่นยูครับมาช่วยเชียร์ครับ อนุกระต่ายพันปี <laughs> อันนี้นะครับอันนี้การนำเชียร์ของ ใช่ของแก่นยูแต่อันนี้กระต่ายพันปีครับ <laughs> โอ้โห โดนตีเสมอได้ไงเนี่ย
ไม่รู้จะพูดยังไง
อันนี้โดนตีเสมอครับท้ายเกม นาทีที่เท่าไหร่อ่ะ89เหรอ โดนตีเสมอ ตีเสมอได้ไง
ดูครับดูครับดูครับ
ไม่น่าจะโดนเนาะ
โอ้ย
เสียดาย
โอ้ย ไปเที่ยวต่อเนี่ย ยืดเวลาไง
ไม่น่าเลย แลกกันละ
มันหม่งคมมากเลย
โอ้ยมงโอ้โห สุดเป็นก็จะได้กลับเร็วแล้ว ใช่ นี่ดีนะใช่ใช่ใช่ไม่ได้จองร้านนะครับ จบเลย โอ้โห
จะหมดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ จะหมดเวลาแล้วอ่ะ
ไม่น่าพลาดบอก
ต้องเหนื่อยอีก30 นาทีเหรอ
น้องๆเอามันไปนี่น้อง น้องครับน้องครับ
หมดเวลาแล้ว
น้องครับ
หมดเวลาแล้วครับ ยาวไปเลยงานนี้
โอ้90 นาที1-1แล้วอ่ะโอ้
ครับเดี๋ยวต่อเวลา30 นาทีนะครับ โอเค ใครยิง ยิงเหรอ ชาววัดวิรชาตินะครับยิงเข้า แน่นอนจริงเลย ตรงนี้ชัดมากเลยโหลุงนี้มาตั้งนานแล้ว บอล นี่ หมดเวลาครึ่งแรกครับ
ปั่นเรียกความมั่นใจเว้ย
โอ้ยเฮียหน่อยเดียว หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เฮ้ย
ทดเวลา1 นาที
เฮ้ย
ทดเวลา1 นาที
เวลาเนี่ย มึงต่อเวลา20 นาทีเนี่ย
หมดเวลาแล้ว ไปแล้ว ครับชนะแล้วครับ ชนะแล้วครับ ชนะแล้ว
สองโลกมหากลายเป็น3 โลกชนะ2-1
ไม่ใครเล่นดีๆเดี๋ยวซื้อตัว <laughs> มาอยู่บีจี อันนี้นักเตะอุดรครับ
สวัสดีครับ
นี่คือแฟนบอลครับ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้นั่น มันบีจีตรงไหนวะเนี่ย อาบ้างก็กาบ ดีใจด้วยนะครับที่ลูกยิงได้
สุดยอด
ได้ไม่เลี้ยงวะเนี่ยลูกยิงได้อะ
โอ้ย
อะ
มันลูกใครอ่ะ
โอ้ อันนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับอันนี้คือนักเตะนะครับมาขอบคุณแฟนบอลนะครับอันนี้จบแล้ว แค่ บุกมาชนะช่วงเวลา2-1นะครับจากชาววัดวิทยาชาติแค่นี้คือแฟนบอลนะครับ กำลังดีใจและขับร้อง เพลง ส่งให้นักเตะ บีจี อยู่ ปทุมธานีบีจี นักเตะมาขอบคุณแฟนบอลแล้วนะครับโอเคนี่ก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับโอเคครับ
ผ่านเข้ารอบสำหรับที่2ทีมนะครับผม
ยกเลิกไปกี่ร้านเนี่ย
เออ
เวลา
โทรศัพท์มาไหม
นี่
พี่โดมเดี๋ยวท้ายพี่เหมือนกัน
แน่นอนครับ
พี่โดม
อันนี้ก็ชนะแล้วนะเข้ารอบไป
พี่โยจัสโนวาโอเคบาร์
แหม
จัสโนวาเคบาร์ครับพี่โย
อันนี้อุดรนะไม่ใช่รังสิต
อุดรนะผมก็อุดรนะ
โอเคครับ
อุดรจะลุกเป็นไฟคืนนี้เยลโล่เบิร์ดเจอกันครับ
ขอบคุณมาก ครับระหว่างรอรถนะครับโอเครอนักเตะออกมา อันนี้มีรถมา2 คันครับ ระหว่างแฟนบอลอุดรนะครับกำลัง นะครับรอนักเตะ BG ปทุมยูไนเต็ดครับอันนี้ก็รอออกนะครับ โอเคเลยนี่ครับ มหาศาล นะครับแฟนบอล โอเค นะครับ ว่าไง ป๋า โหบานเลยแฟนบอลมารอ โอเคป่ะ
คำเดียวเลย
ใช่ป่ะโอเคอันนี้ก็คือรถที่เรามานะครับข้างหลังครับ นี่นะครับ อันนี้รถสตาร์นะครับ อันนี้รถสตาร์ ส่วนนู้นก็รถนักเตะ อันนี้พ่ออ้วนครับ โอเค นี่คือรอนักเตะออกนะครับ ครับแต่ผมกลับแล้วอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ โอเคแต่ยังไม่ออกหรอก โอเคดูครับแฟนบอลอุดรข้างใครขนาดไหนครับมารอรถ โอเค นี่เหรออุ้ยเดี๋ยว เชียร์เป็นอะไรนะครับ ครับ